สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ บางแพครับศาลเจ้า ที่เล่นพระกันอีกที่หนึ่งครับ เป็นที่เล็กๆ ก็คนไม่เยอะเท่าไหร่อะครับ แต่ก็ยังมีพอมีของหลุดนะครับ ผม นี่ครับ อันนี้ก็พี่ไหวราชบุรี แล้วก็ป๋าลูกค้ากำลังเดินทางมาดูครับ เนี่ยครับ แผงพระก็พอมีอยู่นะ มาดูกันเอานะครับ ผมนี่ พระเก่าๆพระแก่ๆดูดิโอ้โหเก่ากึกเลยพี่เอ้ย นี่มาดูนะครับผม มาดูนะครับ ถ้าเก่งๆก็มาดูกันเอาเองครับผม นี่ครับหน้าพระครับ เป็นตลาดเล็กๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ผม นี่พากันมาโต๊ะก็ยังว่างเลยนะครับ เนี่ย นี่ก็จะมีเซียนใหญ่เขาหลายๆคนครับ นี่ โอ้โห นี่ก็อะไรเนี่ย
กดไลค์ให้
เซียนจังหวัดอะไรวะเนี่ย เนี่ยใส่แว่นมีหนวดด้วย เนี่ยอันนี้ก็อะไรวะ อาจารย์อะไรดำเนินเนี่ย